ที่ผม อยู่บนหอคอยของเมืองมัลลิกานะครับ ด้านสีขาวนั่นคือทางเข้ามานะครับ ข้างล่างจะเป็นร้านค้านะครับ ส่วนทางด้านนี้ ก็ยังมีบางส่วนที่กำลังสร้างอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวเรารีวิวแบบ 360 องศานะครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำก็มี วันนี้เป็นวันหยุดคนก็ค่อนข้างเยอะหน่อย นะครับ ฝั่งวิวรอบๆก็จะเป็นภูเขานะครับ ล้อมรอบ นะครับ อยู่เหมือนท่ามกลางหุบเขาเลย บรรยากาศบนหอคอยมัลลิกานี่ก็ลมพัดเย็นสบายนะครับ ฝั่งนั้นเป็นตลาดน้ำ
ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงนี้เนี่ยลมเย็น
นะครับ
เหมือนที่ห้อง
วันนี้มากับชายหนุ่มรูปหล่อ นะครับ อันนี้วิวไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นบางส่วนที่ กำลังสร้างอยู่
พี่นัทจะเป็นลมพี่นัทเหนื่อย
บรรยากาศคล้ายตลาดน้ำ
ยิ่งกว่าอาคารหนูอีกนะเนี่ย 5 ชั้นครึ่ง2 ชั้น 3 ชั้นก็จะ
อันนี้ก็ครบ 360 องศาพอดีนะครับ ส่วนนี้เราเดินเข้ามาจากทางด้านในหอคอยนะครับ จะมีระฆัง สวยงามนะครับให้เราดู ครับ อันนี้เป็นด้านบน นะครับ ส่วนบันไดจะเป็นบันไดเวียนนะครับ บันไดเวียน บันไดเวียนนะครับ ลงไปถึงข้างล่าง